สวัสดีครับพี่น้องและ FC นะครับ ก.รุ่งเรืองทุกท่านครับ วันนี้ครับ พามาชมนะครับ กระแสกำลังดังนะครับว่ารถนะครับขยายปากนะครับ ว่าเกี่ยวแล้วดันข้าวแล้วข้าวจะออกตูดนะครับ ว่าจริงไหมนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมาดูรถผมกันครับ กินเต็มปากนะครับ แล้วก็ดันด้วย ดูพี่น้อง นี่ครับ สดๆนะครับพี่น้อง ตีข้าวก็สะอาดนะครับ สะอาดเส้น นะครับ ไปครับไป สวนลวงสวนลวงนี่สวนลวง เนี่ยมา ครับพี่น้องมาดูมาดู มา เจอไหมครับพี่น้อง เนี่ย เห็นไหมครับ ไม่มีนะพี่น้อง ข้าวรีบนะครับนี่ข้าวรีบนะข้าวรีบ นี่ก็สะอาดนะครับ คือ ที่มันออกตูดนะครับ มันก็มีนะครับมันก็แล้วแต่ช่างนะแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ แต่ว่า ของผมนะครับไม่ออกนะครับตัวที่จะออกตูดนะคือ มันจะมีผ้านะครับผ้าข้างหลัง หลังตะแกรงนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ อย่าให้มันขาดนะครับขาดหรือชำรุดนะ ไอ้ตัวนั้นนะผ้าหลังนะมันขาด ออกแน่นอนครับ ปากเดิมก็ออกครับ ไม่ต้องปากแต่งไม่ต้องปากใหญ่ครับไม่ดันวิ่งช้าก็ออกครับ ถ้าผ้ามันขาดนะครับผ้าหลังเนี่ย หลังตะแกรงนะครับ ตัวนั้นนะครับสำคัญ คลิปนี้ก็ น่าจะ มา ให้หายสงสัยนะครับข้องใจนะพี่น้องมานะครับ นะครับ แทบจะไม่เห็นเม็ดข้าวนะครับนี่ ข้าวรีบนะครับ ดูฟางครับพี่น้อง ดูฟางดูฟาง ฟางก็สวยนะครับเป็นเส้นนะครับ ดูครับ นะ เราเช็คจุดรั่วเอาครับเพราะว่ารถเกี่ยวนะจุดรั่วมันเยอะครับพี่น้อง บางทีการที่มันเห็นเม็ดข้าวนะครับที่มันออกหล่นตาม แถวที่เราเกี่ยวนะมันไม่ใช่แต่ว่าออกตูดนะครับ มันจะออกตรงคอ แล้วก็ออกตรงตูดแล้วก็ตรงจุดที่เชื่อมต่อ นะครับข้อต่อต่างๆ แต่ว่า ตรงที่แน่ๆก็คือ ปากเกี่ยวนี่ไอตัวหัวเกี่ยวเรานี่ครับ มันจะหล่นอยู่แล้วครับมันจะกระเด็นกระดอน แล้วถ้ายิ่งหัวกวักเนี่ยถ้าคันไหนที่หัวกวักลูกดาวนะไว้เร็วๆนะมันเร็วนะครับ มันก็จะหล่นเยอะเพราะมันตีข้าวมันฟาดข้าว นะ สำหรับของผมก็พอดีครับ ไม่เร็วไม่ช้าเกินไปครับ เร็วมากก็ไม่ดีครับพี่น้อง ฟาดข้าว เนี่ย ไปครับ เร็วแค่นี้ก็กวักทันครับนี่กวักเข้าล้มเลยนี่นะ ไปครับข้าวอย่างหนา กินขี้ตัวเองด้วยเอาไป จะแค้นไหม เอาดันไป โอ้ สุดจริงๆครับเอาไป ลูกน้องก็ได้ใจครับเอาไป ไปครับสู้กันไป เป็นให้กำลังใจกับพี่น้องชาวรถเกี่ยวทุกท่านนะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านและผู้ที่ติดตาม เข้ารับชมใหม่นะครับก็กดติดตามให้กอรุ่งเรืองนะครับ ดันนะครับให้มันถึงหมื่นนะครับ ให้ผู้ติดตามถึงหมื่นด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆครับผม ชมคลิปใหม่ได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ